สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับต้องบอกว่า มันเป็นมุมมองที่เราต้องมองนะรู้และทำความเข้าใจกับมัน ตรงตามที่มันเป็นจริงนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเรามองมันเพื่อเราต้องการให้มันเป็นอย่างนี้นะหรือไม่เป็นอย่างนี้คือเราไม่ได้มองโลกนี้ตามความอยากของเราหรือไม่อยากของเราในจิตใจนะครับแต่ต้องมองเห็นมัน เท่าเอ่อเขาเรียกตรงตามที่มันเป็นจริงนั่นเองนะมันทำอย่างไรล่ะครับก็ ต้องทำใจเราให้เป็นกลางก่อน นะต้องทำใจเราให้ มองเห็นนะไม่มีความอยากหรือไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องก่อน นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีหลักการมองนะซึ่งผมเรียกว่ามุมมองบูรณาการคือมองจากเหตุสู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านและมีความยืดหยุ่น นะเชื่อมจุดต่างๆเข้าด้วยกันนะเห็นนะจากเหตุปัจจัยพื้นฐาน fundamental เห็นจากข้อมูลเชิงสถิติและบริษัทนะครับซึ่งเรียกว่า technical แล้วก็เห็นถึงพฤติกรรมนะครับของคนในระบบนะซึ่งประกอบด้วยคนทั่วไปนะครับซึ่งผมเรียกว่าผู้บริโภคนะครับนักลงทุนนะที่มีทรัพย์สินในการลงทุนในทรัพย์สินประเภทต่างๆ แล้วก็ทางด้านผู้จัดการระบบ นะครับ เราต้องมองเห็น sentiment ทิศทางกระแสนะพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับนะว่าผู้คนที่อยู่ในระบบเนี่ย นะเขาจะเล่นกันอย่างไรพฤติกรรมเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยส่วนตัวนะครับนะผมก็มองเห็นว่านะคนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ นะเขาจะมีความคิดอยู่เหมือนกันนะซึ่งเขาจะเรียกว่าปัญญาก็ได้นะปัญญาซึ่งเขาคิดว่าเป็นความฉลาด ความฉลาดเหล่านี้นะครับเราสังเกตดูนะคนในโลกส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบเล่นเกม นะครับแล้วเราจะเห็นเลยว่าเกมนี้ขายดิบขายดีนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กๆนะที่เล่นกันวัยรุ่นนะวัยทำงานเนี่ยนะครับจะชอบในการเล่นเกมมากนะ อย่างภาพยนตร์ที่ฉายในเร็วนี้ชื่อว่า Squid Game นะก็เป็นตัวสะท้อนอย่างหนึ่ง นะที่สะท้อนให้เห็นถึงสังคมความเป็นจริง นะครับเพียงแต่ว่ามันสะท้อนออกมาในในหนัง ในภาพยนตร์เรื่อง Squid Game นะว่าผู้คนเวลาติดกับดักหนี้สินนะยอมทิ้งอิสระเสรีภาพเพื่อมาเล่นเกมบ้าๆนะมันก็มันอยู่ในเกม มาในชีวิตจริงคนเราก็มีความคล้ายคลึงกันในเกมนั่นแหละครับ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้นะก็เล่นเกมไป ก็แบ่งบทบาทหน้าที่กันไป มีความหลากหลายหลายประเภท มีคนที่ฉลาดนะ มีคนที่ไม่ฉลาด มีคนที่ไว้วางใจคนง่าย เชื่อคนง่ายนะ มีปัญญาชนนะ มีอันธพาลนะครับ แล้วก็มีผู้คุมกฎนะ แล้วก็มีผู้ที่เรียกว่ามือถือสากปากถือศีลนะ มีทุกประเภทนะครับในสังคมเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่อย่างคนมีสติปัญญานะครับ วันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับว่ามันเป็นเกมนะ มองให้รู้ทันเกมนะ อย่ามองว่าอะไรที่เราต้องการให้มันเป็นไปนะครับ แต่มองว่าเขาจะเล่นเกมแบบใดนะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมพูดนะครับนะอยู่บ่อยครั้งนะครับในการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ของผมนะตลอดมานะในหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเหตุปัจจัยพื้นฐาน Fundamental นะในเรื่องของระบบเศรษฐกิจการเงินนะการเมืองสังคมมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะอันนี้เรียกว่า Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน เริ่มเมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะในไซเคิลวงรอบวัฏจักรของการเกิดซ้ำๆนะครับของประวัติศาสตร์นะของสิ่งที่เกิดปรากฏขึ้นในอดีต มันจะบอกเราอะไรบางอย่างถึงแรงขับเคลื่อนถึงพฤติกรรมของมนุษย์นะครับในรอบทศวรรษหลายทศวรรษหรือเป็นศตวรรษที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าสองมุมมองนะจากสามเหลี่ยมสามมุมนั่นก็คือ fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน แล้วก็ technical นะข้อมูลในเชิงสถิติ cycle ประวัติศาสตร์นะครับแล้วส่วนที่สามที่ผมเรียกว่า sentimental คือทิศทางกระแสพฤติกรรมนะผู้ที่อยู่ในระบบเนี่ยผู้ที่อยู่ในระบบเนี่ยที่อยู่ในเกมนะก็ประกอบด้วยคนทั่วไปนะผู้บริโภคทั่วไปประชาชนคนทั่วไปนะประกอบด้วยนักลงทุนนะครับผู้ที่มีทรัพย์สินในการลงทุนการไหลเวียนของเงินทุนนะครับพฤติกรรมของนักลงทุนเป็นอย่างไรกระแสนักลงทุนเป็นอย่างไรแล้วก็ในเรื่องของผู้จัดการระบบนะคือธนาคารกลางนะครับเขาจะเล่นเกมกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็เรียกว่า sentimental แล้วผมก็ได้พูดได้ฟังในการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์รายสัปรายเดือนนะครับอยู่บ่อยๆนะก่อนหน้านี้นะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาย้อนไปในเดือนสิงหาคมนะครับกรกฎาคมมิถุนายนนะผมจะพูดอยู่บ่อยครั้งนะครับว่า การเกิดปรากฏการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย นะมันจะปิดด้วยสามเหลี่ยมสามมุมนี้เสมอนะ เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยเมื่อเราย้อนประวัติศาสตร์เรามักจะหาเหตุหาผลจาก Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะจาก Technical Cycle วงรอบวัฏจักรและประวัติศาสตร์ และ Sentimental นะครับพฤติกรรมนะของผู้ที่อยู่ในระบบ ในเหตุการณ์สถานการณ์นั้นได้อยู่เสมอๆแต่สิ่งนั้นคือเราพิจารณาย้อนกลับ เมื่อเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆมันเกิดปรากฏขึ้นแล้ว นะครับ แต่ว่า เหตุการณ์ในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย นะความยากลำบากมันก็คือว่า นะจะปิดสามเหลี่ยมสามมุมเนี่ยนะลงมาได้อย่างไร นะก็คือต้องใช้การคาดการณ์ นะการคาดเดาจากข้อมูลในอดีต นะครับจาก Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานจาก Technical ข้อมูลเชิงสถิติ Cycle วงรอบวัฏจักรประวัติศาสตร์ นะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ถึงพฤติกรรม นะทิศทางกระแส ของผู้ที่อยู่ในเกม ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลก ในขณะปัจจุบัน นะซึ่งเราจะต้องมีความรู้ในเชิงจิตวิทยาที่ดี ความรู้ในส่วนลึกของจิตใจมนุษย์ นะที่มีแรงขับเคลื่อนนะครับจากความโลภโกรธหลง เพราะถ้าเกิดเราไม่เข้าใจนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะเราอาจจะเขวไปก็ได้ อันนี้สำคัญนะครับผมบอกว่าสามเหลี่ยมสามมุมเนี่ย นะมันจะเป็นตัว บอกเหตุการณ์สถานการณ์ในอนาคต นะถึงทิศทางนะต่างๆ ความเป็นไปต่างๆ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้มองแหละครับ ว่าจะมีความ ละเอียด รอบคอบ แม่นยำเพียงใด นะครับ นี่แหละครับสิ่งที่ผมมองเห็น ว่าโลกใบนี้ นะครับมันไม่ใช่สิ่งที่เรามองอย่างตรงไปตรงมานะครับพฤติกรรมของคนในระบบ นะครับไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไป นะไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการระบบ นะครับธนาคารกลางต่างๆทั่วโลก ทุกคนเล่นเกม นะก็เล่นเกมกันไปเหมือนเราดูในภาพยนตร์นะครับ ต่างคนต่างก็เล่นเกมก็คิดว่าตัวเองนะครับจะชนะ เพื่อจะไปต่อ แต่แน่นอนมันก็มีผู้แพ้ที่ถูกคัดออก ใช่ไหมฮะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึง ให้ข้อคิดนะจากหนังเรื่อง Squid Game นะสะท้อนมุมมองต่างๆ เพราะนั่นแหละครับผมกำลังจะพูดถึงว่า นะตัว Sentimental นะ เพจปัจจัยที่สามเนี่ยซึ่งจะเป็นตัวกำหนดนะการปิด หรือการจบเกมของเศรษฐกิจการเงินโลกในปัจจุบันนี้ได้อย่างไร ซึ่ง Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน Technical ข้อมูลทาง Cycle เชิงสีต่างๆมันรออยู่แล้ว มันรอจะจบเกมได้อย่างไร นะครับในการขีดสามเหลี่ยมสามมุมเพื่อปิดเกมนี้ ซึ่งพูดมากไม่ได้นะครับก็พูดได้เพียงเท่านี้ท่านนี้สนใจนะครับต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นกลุ่มการประชุมนะสัมมนารายสัปดาห์ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะท่านสามารถเข้าได้นะซึ่งผมจะจัดการประชุม Wolf Meeting ครั้งแรกนะครับคาดว่าจะจัดในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกสี่นี้นะครับวันฮาโลวีนพอดี นะก็จะรับเบื้องต้นนะครับสามร้อยท่านแรกเท่านั้นท่านสามารถสมัครได้นะครับโดยการส่งชื่อนามสกุลจริง อายุอาชีพของท่านเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek สิทธิ์ นะครับ at gmail dot com นะ ก็ขอให้ส่งเข้ามาผ่านในอีเมล address ผมเท่านั้นนะครับ ส่งเข้ามาใน ไลน์ เนี่ยบางทีจะยุ่งยากสักนิดนึง นะ ก็ส่งเข้ามาได้นะซึ่งจะเป็นการประชุมนะสัมมนาออนไลน์รายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งผมคาดว่าจะเป็นบ่ายสองโมงถึงประมาณสักบ่ายสามหรือบ่ายสามโมงครึ่งก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่จะพูดคุยกันในรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ก็แล้วแต่ท่านบางท่านก็อยากร่วมสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถนะส่ง มาร่วมสนับสนุนได้นะตามบัญชีเลขที่นี้ นะครับ ก็ขอทุกท่านนะครับพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ที่ติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ